ในฐานะที่เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ HTC นะคะ ก็ต้องยินดีกับการกลับมาอีกครั้งค่ะกับ HTC U Ultra ตัวนี้ค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่า HTC เนี่ยทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ วันนี้อุ้มพามาดูจุดเด่นสำคัญของเจ้า HTC U Ultra กันเลยนะคะ ว่ามันจะสู้กับตัวอื่นในตลาดได้ไหมค่ะ สิ่งแรกเลยที่อุ้มต้องพูดถึงคือเรื่องของหน้าจอค่ะ หน้าจอตัวนี้เนี่ยมีขนาดถึง ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็น ห้าจุดเจ็ด นิ้วที่เมื่อเทียบกับ iPhone แล้วนี่เลยต้องบอกว่าขนาดเนี่ยดูไม่แตกต่างกับ ห้าจุดห้า นิ้วของ iPhone เลยนะคะ แต่ที่ทำได้ดีกว่าคือเรื่องของน้ำหนักค่ะ ตัวนี้หนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีความบางเพียงแค่ แปด มิลเท่านั้นนะคะ เรื่องของ อ่า น้ำหนักกับความบางหรือหน้าจอเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือสัมผัสที่เกิดขึ้นกับเจ้า HTC U ตัวนี้นะคะ มันสามารถทำออกมาได้เนียนทั้งหน้าและหลังค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็น กระจกนะคะ แล้วก็ สองจุดห้าดี ขอบๆเห็นมาแบบนี้ แล้วส่วนของด้านหลังก็เป็นกระจกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ Liquid Design แบบนี้ค่ะ ทำให้เวลาเราถือเนี่ยมันก็อยู่ในสัมผัสที่ดีมากๆค่ะ แบบนี้ นอกจากเรื่องของวัสดุภายนอกแล้วนะคะ เรื่องของความชัดเจนเนี่ยก็ยังสุดยอดมาก เพราะว่ามันเป็นหน้าจอแบบ Quad เอช ดี นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเป็นรุ่นที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยจะได้จอที่เป็น Sapphire ด้วย แต่สำหรับรุ่นที่เป็น หกสิบสี่ กิกแบบนี้นะคะ ก็จะได้จอที่เป็น เอ่อ Gorilla เวอร์ชันห้า นั่นเองค่ะหน้าจอหลักเนี่ยพูดไปแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเห็นด้านบนเนี่ยก็คือเป็นหน้าจอที่สองนะคะ คล้ายๆกับค่าย แอล จี ที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับจอที่สองเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะแสดงสถานะต่างๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องของปฏิทินนะคะ เป็น เอ่อ contact ค่ะ เป็น เอ่อ weather นะคะ เป็นสภาพอากาศ แอปพลิเคชัน หรือว่าจะมี short note ตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เขาบอกว่าหน้าจอตัวนี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อ เอ่อ ให้เป็นจุดที่แสดงผลใดๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นจุดที่สามารถเราสามารถคุยกับ เอ ไอ ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่มีอะไรเข้ามานะคะ เช่น notification เข้ามาเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาที่ตรงนี้นั่นเอง การที่มันวิ่งเข้ามาที่ตรงนี้มันทำให้ เอ่อ ไม่มารบกวนสายตาในส่วนของจอหลักของเรานะคะ แล้วก็มันจะเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้เราไปเรื่อยๆค่ะ แต่เท่าที่อุ้มลองเนี่ยก็ยังไม่ฉลาดมากนักนะคะ สำหรับอุ้มค่ะถ้าเลื่อนลงมาดูด้านล่างเนี่ยเราจะเจอกับนี่เลยเป็นตัวสแกนนิ้วนะคะ ลายนิ้วมือตัวนี้ทำได้ไวดีค่ะ ไม่ต้องเปิดหน้าจอก่อนนะคะ ก็แตะแล้วก็เข้าได้เลยแบบนี้ค่ะ ด้านขวานะคะจะประกอบไปด้วยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีปุ่ม power ค่ะ ด้านบนค่ะมีที่ใส่ซิมนะ แล้วก็ด้านล่างค่ะก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ซี ค่ะ ตัวนี้ก็คือรองรับ Fast Charge ค่ะ จะมากับเทคโนโลยี Boom Sound แน่นอนค่ะ คือเป็นคุณภาพเสียงที่โอเคเลยทีเดียวนะคะ ส่วนกล้องหลังค่ะ กล้องหลังเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ เป็น Ultra Pixel นะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ ก็จะเป็น Wide Selfie สำหรับคนที่ต้องการถ่ายเซลฟี่บ่อยๆค่ะ นี่ให้ดูข้างหลังชัดๆนะข้างหลังนี้อุ้มว่าสวยเลยทีเดียว สีน้ำเงินนี้ดูดีมากนะคะ เท่าที่อุ้มเคยเห็นสีน้ำเงินของหลายๆค่ายที่ออกมาเนี่ย เจ้าตัวนี้เป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างถูกใจอุ้มที่สุดค่ะ นี่วัสดุมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่มาถือในมือนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวที่ตัวนี้นะคะจะรันด้วย เอ่อ Android เจ็ดจุดศูนย์ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ใช้ ซี พี ยู เนี่ยที่เป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ เป็น Quad Core ค่ะ เรื่องความเร็วหรือว่าความสามารถของมันเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ตัวนี้ เท่าที่ใช้มามาก็แฮปปี้มากๆ อ่า แต่สิ่งที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งค่ะ คือเวลาที่เราบังเอิญไปโดนไอ้ปุ่มเนี้ย มันจะชอบขึ้นมาแบบแบบเนี้ยค่ะ ทำให้บางทีแบบเราไม่ได้ตั้งใจจะเข้านะคะ มันก็ เอ่อ จะเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ยิ่งเวลาเราไม่ได้ตั้งการสแกนลายนิ้วมือไว้นะคะ มันก็จะสามารถที่จะเด้งเข้าไปเองได้ค่ะ จุดอ่อนเดียวที่อุ้มพบเลยกับเจ้า HTC U Ultra คือเรื่องกล้องนะคะ กล้องหลังเนี่ยมีความม่วงสูงมากนะคะ อุ้มไปถ่าย ในที่ที่หนึ่งที่มันมีแสงแบบออกแบบแดงๆนิดนึง โอ้โห ม่วงกระจายเลยนะคะ มันยังไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการอัปเดตให้ดีขึ้นแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าก็ถือว่าโอเคขึ้นนะคะ มันไม่ได้มีโหมดอะไรมาให้เยอะแยะมากมายหรอกค่ะ มันก็จะมีโหมดปกติของมันคือเป็น Photo เป็น Zoe เป็นพาโนรามา แล้วก็เป็นโหมด Pro นะคะ โหมด Pro ก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆได้เช่นเดียวกันค่ะ พวก Hyperlapse หรือว่าจะเป็น Slow Motion นะคะ ในการถ่ายวิดีโออ่ะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ โหมดมันจะอยู่ด้านบนแบบนี้ก็จะส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆไปหน่อยเนอะ คือมันไม่ได้มีลูกเล่นหรืออะไรมาให้ตกแต่งเพิ่มเติมเลยนะคะ มี เอช ดี อาร์ อยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย ฟิลเตอร์ อะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของหน้าชัดหลังเบลอก็ไม่มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกล้องหน้าเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ คือสามารถที่จะเรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆที่ทำแหละในเรื่องของที่เป็นนับถอยหลังนะคะ ในการ เอ่อ เข้ามา เข้ามาถ่ายรูปนะคะ สมมติอุ้มแตะปุ๊บมันก็จะนับ สอง หนึ่ง อ่า แล้วก็ทำการถ่ายให้ใช่ไหมคะ กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดถึง สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็มีโหมดที่ดีมากๆ คือเรื่องของเซลฟี่พาโนรามา อ่า การถ่ายเซลฟี่พาโนรามาเนี่ยมันสามารถที่จะปรับแต่งได้นะคะ ว่าเราสามารถที่จะเลือกเลือก Beauty Mode ก็ได้ หรือว่าจะถ่ายเป็นแบบที่ไม่ Beauty ก็ได้เนี่ย คือปิดไปก็ได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญของมันคือมันสามารถที่จะถ่ายแบบนี้ได้ นี่เราก็พลิกไปนะคะ ให้มันไปอยู่ข้างๆแบบนี้แล้วก็กดถ่ายค่ะ มาด้านขวาก็สามารถที่จะเลื่อนได้เหมือนกัน สมมุติเสร็จก็กดโอเคแบบนี้ค่ะ ภาพนะคะมันก็จะเชื่อมต่อกันด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้สวยมากๆ อุ้มลองถ่ายแล้วก็ชอบในโหมดนี้นะคะ โอเคเลยทีเดียวสองที่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
จุดอ่อนที่สอง
คือแบตเตอรี่เนี่ยมากับแบตขนาดเพียงแค่ สามพัน มิลลิแอมแปร์ กับหน้าจอที่ชัดขนาดนี้แล้วก็เอ่อใหญ่ขนาดนี้ไม่พอค่ะ อุ้มใช้วันนั้นไปเที่ยว ที่ Ocean World ใช้ไปแค่สามไม่ถึงสามชั่วโมงเลยมั้งแบตหมดเกลี้ยงเลยค่ะ คือ iPhone เนี่ยที่เรียกว่าอาจจะแบบแบตน้อยแล้วตัวนี้นี่หนักกว่าอีกนะคะ แล้วก็ถ้าเล่นนานๆเนี่ยด้วยความที่มันสามารถกระจายความร้อนได้ดีเนี่ย ตัวนี้จะมีความร้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างสูงนิดนึง เนี่ย ปัญหาสำคัญของมันเลยอะคือตอนแรกต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวนี้อุ้มกะจะเอามาใช้แทน iPhone นะคะ ระหว่างรอรอ Samsung เนาะก็ระหว่างรอ เอส แปด ต้องเปลี่ยนใจเลยอะพอเล่นแล้วแบตมันไม่ไหวจริงๆอะนะคะ ก็คงต้องยอมรับในเรื่องนี้ค่ะสำหรับเจ้า HTC U Ultra ส่วนตัวเนี่ยถือว่าเสียดายมากๆนะคะ เพราะว่าทำออกมาได้แบบ เกือบดีแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะสามารถที่จะใช้ทดแทนเป็นเครื่องหลักได้เลยทันทีนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ราคาที่ไม่มีอ๋อที่สำคัญอีกอย่างคือมันไม่มีศูนย์ไทยนะคะ ใครที่อยากได้ก็ต้องซื้อเครื่องหิ้วเอาค่ะ ตัวนี้นะคะราคาในไทยตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆ สองหมื่น นิดๆค่ะ สีก็จะมีให้เลือกนะคะ ก็จะมีสีสีนี้มีสีดำนะคะ ให้เลือกกันก็จะเป็นแบบเงาแบบนี้ทั้งคู่เลยค่ะ แบบนี้อ่าโอเค วันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้แบบด่วนๆนะคะ กับ HTC U Ultra ค่ะ แล้วใครที่คิดถึงรีวิวอุ้ม รับรองว่าเดี๋ยวพอ week หน้าหรือว่า week ถัดไปเนี่ย มันจะมาแบบต่อๆกันเยอะนะคะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ